สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งครับ ก็ผมเต้ครับยศรันก่อเกิดครับจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนครับ ก็วันนี้ก็มาทำหน้าที่ดำเนินรายการชวนพูดชวนคุย ในเวทีเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับ ก็เรามา ดูกันว่าการสร้างสังคมสุจริตโดยเครือข่ายภาคประชาชนและองค์กรชุมชนเนี่ยเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้กันต่อไปยังไงบ้าง และก็ วันนี้เป็นโอกาสดีเลยที่เราจะได้เรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะมา เฝ้าระวังการทุจริตมาแจ้งเบาะแสแบบพวกเราภาคประชาชนอย่างปลอดภัยได้ยังไงบ้างนะครับผมก็เพื่อให้ไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติ จากวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ ที่จะมา เรียน เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาบอกเล่าเนื้อหาสาระและก็บอกวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆและตอกย้ำถึงเป้าหมายที่พวกเราทุกคนจะต้องมาช่วยกัน ในการทำงานเรื่องนี้ครับก็ช่วงแรกครับเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาก็จะขอเรียนเชิญครับพี่วิชัยครับนายวิชัย นาคสุวรรณโนครับรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน มาเล่าให้ฟังถึงวัตถุประสงค์และตอกย้ำถึงภารกิจงานนี้ครับเรียนเชิญพี่วิชัยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีน้องเต้นะครับแล้วก็สวัสดี เครือข่ายชุมชนนะครับทุกท่านที่เข้าร่วมเวที พูดคุยแลกเปลี่ยนครับวันนี้นะฮะ จริงวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ทาง พี่น้องเครือข่ายชุมชนนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมภาคประชาชนเรา นะฮะได้มีโอกาสในการที่ มีเวทีในการที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน นะครับเกี่ยวกับ การขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าการที่เราได้พบเจอกัน เป็นระยะระยะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะได้ทำให้เกิดการ เกิดการ เชื่อมโยงกันเกิดการแลกเปลี่ยนครับ แล้วก็เกิดการพูดคุยเรื่องนี้กันเป็น เป็น เป็นช่วงระยะที่ต่อเนื่องนะครับนี้ก็จะทำให้ ให้เกิดการตื่นตัวแล้วก็เกิดการพูดคุยเกิดกระแส นะครับเกิดการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นโอกาสนะครับเป็นมิตรหมายที่ที่ดีอย่างมากนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นี่นะครับผมคิดว่า มันต้องมีการ พูดคุยนะครับมันต้องมีการมา คิดค้นมันต้องมีการมาเรียนรู้นะครับหรือมาศึกษา เครื่องมือหรือแนวทางในการขับเคลื่อน ที่เป็นเรื่องใหม่ๆร่วมกันนะครับ เป็นเรื่องใหม่ๆร่วมกันนะฮะอย่าง เมื่อเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่ผมได้มาร่วมพูดคุยกับทางเครือข่ายชุมชนเนี่ยนะครับวันนั้น เราได้พูดกันถึงเรื่องของการจะทำอย่างไรให้ภาคประชาชน นะครับหรือว่าเครือข่ายชุมชนเนี่ย เราได้เข้าถึง ทรัพยากรที่เป็นแหล่งทุนแหล่งงบประมาณ ในการที่จะมา support หรือว่าในการที่จะมาสนับสนุนนะครับการขับเคลื่อนกิจกรรมการขับเคลื่อนเครือข่ายเรื่องนี้ของเรานะครับให้มันมี ศักยภาพเพิ่มมากขึ้นเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของ เราจะใช้กองทุน กองทุนป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ให้พี่น้องชุมชนเราได้เข้าถึง แล้วก็ได้มีโอกาสในการไปเชื่อมโยงกับทรัพยากรตรงนั้นเพื่อที่จะมาสนับสนุนการทำงานของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ นั้นเราก็ได้คุยไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเข้าใจว่ามีทาง ทาง ผู้แทนกองทุนนะครับเขาก็ได้มาเล่าถึง เป้าหมายและก็รายละเอียดและก็กระบวนการและก็การพัฒนาโครงการแผนงานที่จะนำไปสู่การเชื่อมโยงกับกับกองทุนนะครับปปชที่ว่านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่คิดว่าเรา จะได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาเรียนรู้นะครับที่จะ เข้าถึงช่องทางของ ข้อมูลนะครับที่จะนำไปสู่การรู้เท่าทันแล้วก็ ในการที่จะ ใช้ข้อมูลนะครับเหล่านี้ครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการไปทำงานในการไปเฝ้าระวังในการไปป้องกันนะครับวันนี้เราก็ได้น้องจาก ที่เป็นวิทยากรวันนี้ครับก็เป็นคนที่ทำงานเรื่องนี้โดยตรงนะครับเราคิดว่าข้อมูลที่ทางน้องวิทยากรเนี่ยนะครับจะมาให้กับพวกเราแล้วก็มาแลกเปลี่ยนสื่อสารกับพวกเรา น่าจะเป็นประโยชน์มากในการที่เราจะได้ รับรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นช่องทางในการที่เราจะเข้าถึงข้อมูลและก็เชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือในการที่จะไปออกแบบการทำงานป้องกันเฝ้าระวังหรือว่าช่องทางในการสื่อสารเรื่องนี้ครับในพื้นที่ของพวกเราเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้ววันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นเวทีที่เราจะมา มาพัฒนานะครับมาเรียนรู้นะครับเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะครับที่จะนำไปสู่การใช้ในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะครับหรือเฝ้าระวังเรื่องนี้ ครับในพื้นที่ต่างๆของพวกเราได้ยังไงบ้างอันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ ที่เอ่อที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเรา สามารถเข้าถึงข้อมูลได้รู้แหล่งข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยนะครับมาใช้ ในการ ป้องกันในการทำงานครับนี่ก็ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ได้ดีมากขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะไปโฟกัสหรือว่าในการที่จะไป อะไรมีทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลที่สามารถที่จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการทำงานได้ ครับอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่มากนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเรื่อง เรื่องเอ่อ เรื่องป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันหรือเรื่องปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ยนะครับอันนี้คงไม่ต้องไปย้อนความอะไรกันมากแล้วผมคิดว่าพวกเรานี่ก็ ก็ตระหนักกันดีอยู่แล้วแล้วก็เห็นปัญหาเรื่องนี้กันมาตลอดนะครับ แล้วก็เราก็ เห็นปัญหาเรื่องนี้แหละที่เราต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน แล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนเราก็ คิดว่าเป็นปัญหาที่เราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับเราต้องมาช่วยกันนะครับร่วมกับภาคีร่วมกับเครือข่ายแล้วก็ร่วมกับองค์กรของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่โดยตรงนะครับเราก็จะเป็นกำลังที่จะมาช่วยนะครับในการที่จะเสริมเรื่องนี้เข้าไปนะครับให้การขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับมันสามารถที่จะ ทำให้สถานการณ์เรื่องนี้ของประเทศของบ้านเราเนี่ยนะครับมันมันอะไรมันดีขึ้นนะครับหรือว่าลดลงได้นะครับ พลังชุมชนพลัง เครือข่ายนะครับแล้วก็ภาคีเนี่ย ผมคิดว่าเป็นพลังที่สำคัญนะฮะเป็นพลังที่สำคัญในการที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า เรื่องการป้องกันนะครับเรื่องการสร้างเรื่องนี้เนี่ย เหมือนที่เราคุยกันนะครับว่า ภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็ภาคส่วนไหนก็ก็ไม่น่าจะ ทำได้สำเร็จนะครับ ต้องอาศัยการประกอบส่วนแล้วก็อาศัยการผลิตกำลัง นะครับของทุกภาคส่วนนะครับเป็นสำคัญ แต่ทางผมเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อมั่นกับพลังชุมชนอยู่แล้วครับเพราะว่าชุมชนเราเนี่ย เรา เราอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็เราก็ทำงานกันเป็นเครือข่าย แล้วก็เราก็มี คนทำงานอยู่ในทุก ก็เรียกทุกเกือบทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับถ้าภาคประชาชนหรือว่าองค์กรชุมชนเราลุกขึ้นมา เคลื่อนเรื่องนี้อย่างอย่าง อย่างก็เรียกเป็นรูปธรรมแล้วก็อย่างเป็นกระบวนการนะครับ อันนี้มันจะทำให้การทำงานเรื่องนี้เนี่ย ผมว่า มีมีมีพลังการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายชุมชนของพวกเรานะครับจะเป็นกลไกที่สำคัญ จะเป็น หัว หัวขบวนที่สำคัญในการที่จะไปไปขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำให้ สถานการณ์นะครับทำให้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่ามันไม่ไม่สามารถที่จะ หมดได้นะครับหรือเป็นศูนย์ได้เนี่ยถ้าถ้าเป็นได้จะดีมากนะครับแต่ว่าคิดว่า เราไม่ได้หวังขนาดนั้นแต่เราหวังว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นทำยังไงที่ให้มันลดลงครับแล้วก็ คนที่คิดที่จะทำการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ก็ ตระหนักมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยให้เขาทำโดย โดยอะไรโดยโดยโดยง่ายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำยังไงก็ได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาคอยตรวจสอบจับผิดหรือแม้กระทั่งที่จะมา ทำให้เขาเนี่ยนะครับรู้สึก กังวลนะครับเพราะการมีภาคประชาชนขึ้นมาการมีเครือข่ายชุมชนขึ้นมาเนี่ย มันทำให้คนที่คิดคิดเรื่องแบบนี้ครับคิดว่าเขาต้องคิดหนักมากขึ้น แล้วก็ถ้าจะทำก็ต้องมีการ หาวิธีการที่มันอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดว่า นี่คือข้อดีของการที่เรามีภาคประชาชนแล้วก็องค์กรชุมชนลุกขึ้นมาทำงานในพื้นที่นะครับ ในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าที่ชุมชนเราลุกขึ้นมาทำงานเรื่องนี้เนี่ย เราก็ได้เห็น ผลนะครับเป็นที่ประจักษ์หลายเรื่องนะ ตั้งแต่ที่เกิดเกิดอะไรก็เรียกเกิดพื้นที่รูปธรรมนะครับในการจัดการเรื่องนี้นะครับในในหลายหลายจังหวัดนะครับในหลายภูมิภาคนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็ เราก็เห็นว่าพื้นที่ที่เราทำกันโดยชุมชนโดยสภาชุมชนเนี่ยนะครับตอนหลังได้รับการ พิจารณาให้เป็นพื้นที่ขาวได้รับรางวัลนะครับ ก็จะต่อเนื่องมาทุกปีนะครับต่อเนื่องมาทุกปีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญ อันที่สองก็คือผมคิดว่าเราเกิดการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายนะครับตอนนี้เนี่ย นอกจากเครือข่ายชุมชนนะครับที่แต่ละประเด็นที่ทำงานกันอยู่ในพื้นที่เนี่ยที่เชื่อมโยงกันแล้วเนี่ย เราก็จะมีเครือข่ายอื่นๆนะครับที่ที่มาเชื่อมโยงกันมากขึ้น การที่เครือข่ายหลากหลายมาทำงานด้วยกันจะเป็นการ ก็เรียกผลิตกำลังซึ่งกันและกันครับเครือข่ายสภาเด็กเครือข่าย สตรองอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าอันนี้มันจะได้มามาเชื่อมโยงกันแล้วก็ยิ่งมีเครือข่ายมากขึ้นในพื้นที่ในจังหวัดนะครับอันนี้มันมันหมายถึงว่าเป็นความเข้มแข็งของภาคประชาชน แล้วก็เครือข่ายเหล่านี้ก็จะเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะไปเฝ้าระวังป้องกัน นะครับแล้วก็ช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้นะครับให้ให้มันได้รับเป็นกระแสนะครับเป็นกระแสเป็นเอ่อเป็นเป็นภาพที่ทุกคนเห็นการตื่นตัวของของประชาชนในพื้นที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย หน่วยงานรัฐนะครับกับภาคประชาชนก็ทำงานกันใกล้ชิดมากขึ้น นะครับเดิมเนี่ยรัฐก็ก็ทำของรัฐไปใช่ไหมครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำไป ภาคประชาชนเครือข่ายก็ทำของเราไปครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการการรวมพลังการเซนตี้กันนะครับการผนึกกำลังกันแบบนี้คิดว่ามันมันเป็นภาพวิถีแบบนี้เพิ่มมากขึ้นในการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ที่สำคัญก็คือเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรามีกระบวนการสื่อสารเรื่องนี้ร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผ่านผ่านรายการผ่านช่องทางสื่อออนไลน์แบบนี้คิดว่านี่ก็เป็นเป็นการกระตุ้น แล้วก็ทำให้ ให้การทำงานเรื่องนี้ครับมัน มันอะไรมันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นจุดที่ที่ดีมากๆนะครับ ในส่วนของ การขยับต่อในอนาคตผมคิดว่า อันนี้ก็ก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องเรานะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่เราต้องขยายผลนะครับเราต้องขยายเครือข่ายให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์ของปัญหากับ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 สิ่งที่เราทำอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราก็ทำมาอย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้อง สร้างแนวคิดขยายเครือข่ายกระตุ้นนะครับแล้วก็ทำให้เครือข่ายเรื่องนี้กว้างขวางเพิ่มมากขึ้นทุกระดับเนี่ยนี่มีความจำเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรา เหมือนที่เราเรารู้ครับว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันจะแก้มันจะเปลี่ยน ในวันสองวันเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการสะสมพลังของภาคประชาชนและก็เราต้องมีการขยายแนวคิดขยายเครือข่ายนะครับขยายความรู้แล้วก็ขยายพื้นที่เรื่องนี้นะครับให้กว้างขวางเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ อันที่สองผมคิดว่าเรามีความจำเป็นจะต้อง ต้องทำให้เกิดการ การมีแกนนำนะครับที่เข้มแข็งในทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดที่เราได้มีการทำพื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันต้องมีแกนที่เป็นที่เป็นชุดความคิดที่สามารถที่จะสื่อสารหรือสามารถสร้างการยอมรับสามารถที่จะอธิบายสามารถที่จะไปขยายความคิดเรื่องนี้ให้กับคนในพื้นที่นะครับให้มากขึ้นได้เนี่ยนี่สำคัญครับอาจจะต้องมาออกแบบอาจจะต้องมาสร้างกระบวนการเรียนรู้นะครับเรื่องของการทำให้มีผู้นำทางความคิดเรื่องนี้นะครับขึ้นมาสักชุดหนึ่งในแต่ละจังหวัดแล้วก็เป็นแกนสำคัญในการไปขยายแนวคิดต่อกับกับคนอื่นๆในในพื้นที่นะครับ คิดว่านี่มีมีจะจะเป็นทิศที่สำคัญนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของกระบวนการชุมชนเราเนี่ยนะครับที่ผมคุยครับว่าถึงแม้เราจะทำมาได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการผนึกกำลังกับภาคีก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับการที่เราจะต้องไปโยงกับเครือข่ายอื่นๆก็ยังมีความจำเป็นอยู่การที่เราจะต้องมีกลไกร่วมกันในพื้นที่นะครับเพื่อให้ทุกภาคส่วนนะครับมามามีบทบาทมามีพื้นที่ในการที่จะมาขับเคลื่อนด้วยกันวงผู้ด้วยกันเนี่ย ลำพังขบวนชุมชนอย่างเดียวก็อาจจะได้ระดับหนึ่งถ้าเราไปมีกระบวนการในการเชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นด้วยนะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนี่ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันมีพลังเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การวิเคราะห์การมองภาพนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงการทำงานมันจะรอบรอบด้านมากขึ้นครับอันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับ ประการที่สี่ผมคิดว่าที่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือ เราต้องมาสร้างระบบธรรมาภิบาลคือเราต้องมาสร้างกลไก ในการที่เราจะต้องทำให้ตัวระบบของชุมชนเรานะครับที่เราทำงานอยู่นะครับให้มันมี ให้มันมีกระบวนการเรื่องนี้นะครับอย่างอย่าง ชัดเจนเหมือนกันเป็นรูปธรรมเหมือนกันในส่วนของระบบชุมชนนะครับเหมือนที่เราบอกว่าเราจะสร้างธรรมาภิบาลครับเราจะทำให้ขบวนองค์กรชุมชนเรานะครับที่เรามีการทำงานอยู่เนี่ยเราก็ต้องเปิดเผยโปร่งใสและก็สามารถที่จะให้คนอื่นนะครับตรวจสอบได้แล้วก็เราก็ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดการยอมรับของทุกภาคส่วนได้นะครับเราไปตรวจสอบเราไป อะไรสร้างกระบวนการกับคนอื่นนะครับไปไปมองคนอื่นนะครับเราไปทำให้คนอื่นเขาเขามี ป้องกันเรื่องนี้แต่ว่าในภายในเราเราก็ต้องสร้างระบบภายในเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องทำให้เกิดการสร้างธรรมาภิบาลในกระบวนความชนนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในทุกเครือข่ายทุกประเด็นงานที่เราทำงานอยู่แล้วก็ทุกพื้นที่เนี่ยอันนี้ก็ต้องก็ต้องเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นวาระหนึ่งที่สำคัญที่ต้องช่วยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าในกระบวนเรามีเรื่องนี้นะครับแต่ว่าการที่ที่เราเอ่อ เอ่อที่เราต้องมาสร้างในกระบวนการเราก็เป็นการ ทำให้เห็นว่าเราเข้มแข็งในในภายภายในเราด้วยครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่า ภายในเรายังไม่ได้เข้มแข็งครับแล้วเราก็ก็ยังไม่ได้เกิดการยอมรับนะครับการที่เราจะไป ตรวจสอบคนอื่นการที่เราจะไปทำงานกับคนอื่นนะครับนี้ก็อาจจะ ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับของของของสังคมหรือของเครือข่ายที่เราทำงานอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเรื่องการขยับพื้นที่รูปธรรมนะครับในปีหกแปดเนี่ย ของกชเราก็มีการขยับเรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับแต่ผมคิดว่าการขยับพื้นที่เนี่ยนี่เราก็ มีข้อจำกัดนิดนึงก็คือเนื่องจากว่างบประมาณที่มันได้มาในแต่ละปีนะครับมันไม่มันไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราอยากจะทำเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่อะไรรวดเร็วกว้างขวางแล้วก็ทำให้มันเต็มทุกพื้นที่แต่ว่างบประมาณที่มันได้มาแต่ละปีที่จะที่จะมาหนุนเสริมมา มา หนุนเครือข่ายชุมชนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ตามที่เราอยากได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมคิดว่าที่มีงบประมาณลงไปเราก็ไปเคลื่อนเต็มที่แต่ว่าที่ไม่มีงบประมาณก็สามารถที่จะเคลื่อนได้ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่า บางเรื่องมันไม่จำเป็นใช้งบประมาณนะครับเพียงแต่เราใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนใช้กระบวนการสื่อสารแล้วก็เราก็ไปสร้างกระแสเรื่องในพื้นที่ผมคิดว่านี่ก็สามารถที่จะจะทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่างบประมาณก็อาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดของพวกเรานะนะครับแต่ว่าพื้นที่ไหนที่งบประมาณเป็นหนุนเสริมการสร้างพื้นที่นี่ก็ทำเต็มที่เลยครับแต่พื้นที่ไหนที่ไม่มีงบประมาณในการที่จะไปหนุนเสริมผมคิดว่าเราก็ใช้กระบวนการเรียนรู้ใช้กระบวนการทางความคิดใช้กระบวนการประสบการณ์พื้นที่อื่นที่เราทำมาเนี่ยแล้วก็สื่อสารกันแลกเปลี่ยนกันแล้วสามารถที่จะเอาไปเคลื่อนในเชิงของการรณรงค์ในเชิงของการที่จะไปเฝ้าระวังหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องไปทำให้เกิดการ มีช่องทางในการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดการ การการทำงานนี้ไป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 ได้ได้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ติดกรอบไม่ติดข้อจำกัดเรื่องงบประมาณครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ วันนี้ก็อาจจะได้พูดเพียงสั้นๆนะครับเนื่องจากว่า มีเวทีอยู่อีกเวทีนึงนะครับนี่อยู่ที่สภาเกษตร ที่ศูนย์ราชการนะครับมาประชุมความร่วมมือกันนะครับแล้วก็น้องเต้เขามาคุยนะครับประกอบว่าพี่วิชัยมาช่วย เปิดหัวนะครับมาช่วยเกริ่นนำนะครับมาช่วย ให้กำลังใจพี่น้องหน่อยครับก็ก็ก็ยินดีนะครับแล้วก็อยากจะ มา มามาเป็นคนช่วยให้กำลังใจ และก็เป็นคนช่วยสื่อสารนะครับ ให้กับพวกเราได้ได้พูดคุยนะครับต่อจากนี้ไปได้ ได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องขอบคุณทางพี่น้องเครือข่ายเรานะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมเวทีวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องทางวิทยากรด้วยนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่า ได้ได้เห็นน้องเต้ส่งชื่อมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับ ที่มาช่วยกัน สร้างการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เปิดข้อมูลเปิดช่องทางใหม่ๆให้กับให้กับเครือเครือข่ายชุมชนนะครับ ได้ได้ได้มาพูดคุยกันวันนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ให้กำลังใจครับ แล้วก็ ขอบคุณพวกเรานะครับ ที่ช่วยกันทำให้ เรื่อง เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับ สำเร็จได้หรือว่าลดลงได้ด้วยพลังของชุมชนเครือข่าย และก็ภาคีครับ ขอบคุณครับน้องเต้ครับ สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่วิชัยครับ อ่าพี่วิชัย นะสุวรรณโนครับรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนครับ